สวัสดีค่ะวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสอนวิธีถักเสื้อตัวนี้นะคะ ครูจะเรียกมันว่าเสื้อเอวลอยแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะอันนี้คือตัวแรกที่ครูได้ถักแล้วก็ใส่หุ่นให้ดูแล้วเนาะทีนี้ตัวต่อไปนะคะที่เราจะมาถักพร้อมๆกันก็จะเป็นตัวสีชมพูตัวนี้นะคะเราจะมาถักไปพร้อมกันเลย เราจะมา ขึ้นต้น ด้วยวิธีโซ่ นะคะ คราวที่แล้วนะจากวิดีโอที่แล้วครูได้บอกไปแล้วว่าครูใช้ไหมตัวนี้ซึ่งมันก็จะประมาณเบอร์20เนาะ ด้ายที่ครูใช้เนี่ยมันจะเป็น ด้ายตัวนี้นะมันจะเป็นของสหสินนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นไหมตัวอื่นก็จะเป็นประมาณเบอร์20นะคะหรือว่ายี่ห้ออื่นก็จะเป็นเส้นคู่เส้นอ้วนอะไรประมาณนี้เอาที่ชอบ สรุปแล้วเอาที่ชอบนะคะว่าเรา ใช้ด้ายยี่ห้อไหนแล้วเราชอบใส่แล้วเราไม่คันเราก็เอามาถัก วิธีการถักเนี่ยนะคะ เวลามันสำเร็จเป็นชิ้นงานเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่ การดึงด้ายการดึง น้ำหนักมือของเราด้วยนะคะเพราะว่าบางคนจะเป็นกังวลมากว่าเวลาครูสอนแล้วมันจะต้องได้18คุณก็พยายามที่จะมันได้18พอได้เกินมาหน่อยคุณก็จะเป็นกังวลแล้วอันนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เอาประมาณว่าเราถักแล้วเราลองกับตัวเราแล้วแล้วเราใส่ได้ นะคะแล้วด้ายที่เราใช้มันเป็นด้ายที่เราชอบ ใส่แล้วนุ่มใส่แล้วไม่คัน นะคะ สำหรับ ต้นแบบที่เราจะถักไปด้วยกันเนี่ยครูใช้ได้ ประมาณเบอร์20ก็จะเส้นรู้สึกเส้นจะค่อนข้าง ใหญ่หน่อยสำหรับคนที่ชอบได้อ้วนๆได้ ซึ่งไม่เล็กเกินไปอ่ะนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครจะชอบเส้นเล็กก็ใช้ได้ อันนี้ครูใช้ด้ายขนาดนี้ครูก็จะใช้เข็มเบอร์ 3/0 นะคะ ลักษณะ ของเข็มที่ใช้ก็ตามถนัดว่างั้นเถอะถ้าสมมติว่าใครใช้ได้ เบอร์16นะคะเบอร์16ก็จะใช้เข็มตั้งแต่เบอร์ 1.5 หัวเข็ม 1.5 มิลขึ้นไปนะคะ ลองถักดูว่าถนัดไหมว่าชอบไหม ว่าลักษณะของ ความห่างของงานเนี่ย พอเราใช้ด้ายแล้วก็เข็ม ขนาดนี้ดูความห่างดูลักษณะของงานว่าเราชอบไหมถ้าชอบก็ผ่านนะคะ อันนี้มันจะเป็นชิ้นงานที่ถักแบบง่ายๆงานไม่ซีเรียสเท่าไหร่ นะคะ เริ่มกันด้วยการถักโซ่เวลาครูขึ้นต้นโซ่ครูก็จะใช้วิธีการเกี่ยวเงี้ย นะคะแล้วก็ดึงเข้าหาตัวใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ ดึงไว้ นะคะ พันแล้วก็ลอดห่วงมายังไม่ปล่อยนะพันอีกครั้ง คราวนี้จึงปล่อยเห็นไหมคะก็จะได้แบบนี้ ถ้าสมมติใครที่ถักไปแล้วก็ผ่านไปเลยเนาะแต่ที่คนที่กำลังเริ่มนะคะก็ทำตามครูทีละขั้นตอนก็ได้ อันนี้ครูนับ1นะคะ พันลอดห่วงมานับ2พันลอดห่วงมานับ3นับ4นะคะ เมื่อครบ4แล้วพันอีก1ครั้ง ลงช่องแรก ช่องแรกที่เรา ถักเนี่ย แล้วก็ควักมาอีก1ครั้ง มันก็จะได้เป็น3ห่วงแบบนี้ เห็นไหม มองเห็นไหมมันจะได้เป็น3ห่วงแบบนี้ ถ้าใคร ถนัดคือถ้าใครชำนาญแล้วผ่านขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะ อันนี้สำหรับคนที่หัดใหม่นะแล้วก็ดึงออกทีละ2นะคะ ลักษณะงานก็จะได้แบบนี้ มันก็จะมี ช่องให้แบบนี้ นะคะต่อไปโซ่3นับ1นับ2นับ3พัน1ครั้งแทงลงมาตรงนี้ตรงช่องนี้เห็นไหมแทงลงมานี่เลย ควักด้ายขึ้นมามันก็จะมี3ห่วง ดึงออกทีละ2ห่วง นะคะลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ ทำอีกครั้งหนึ่ง1 2 3พันครั้งหนึ่งนะคะนี่เขาเรียกว่าพอ1คอ ดึงออกทีละ2โซ่3พัน1ครั้งแทงลงมาตรงกลางนี้แล้วก็ดึงออกทีละ2นะคะลักษณะของงานมันก็จะได้เป็นช่องๆอย่างนี้ ถักมานะคะ เรามาดูนะคะ เราจะถักให้มันได้เป็นห่วงๆอย่างนี้ให้ได้รอบลำตัวของเรานะคะวัดรอบลำตัวของเราว่ารอบลำตัวของเราได้เท่าไหร่นะคะเราก็จะถักเป็นห่วงๆอย่างนี้ให้ได้ขนาดเท่ารอบลำตัวของเราโดยลักษณะของห่วง มันจะต้องจบด้วยเลขคู่นะคะ มันจะต้องจบด้วยเลขคู่ก็คือหมายความว่ามันจะต้องได้80ห่วง104ห่วง 96 ห่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มันจบลงด้วยเลขคู่หลังจากที่เราถักได้ความยาวโดยจบลงได้ โดยจบด้วยเลขคู่ นะคะความยาวรอบตัวเรานะอันนี้ถักไซส์ใครไซส์มันนะคะฉะนั้นว่าที่ครูสอนก็คือสอนให้ถักไซส์ของคุณ เนาะฉะนั้นว่าความยาวที่ได้เนี่ยจะต้องเป็นความยาวรอบตัวคุณโดยให้ถัก ห่วงเนี่ยเป็นเลขคู่หลังจากที่เราถักได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะขึ้นแถวที่ 1เราจะขึ้นแถวที่1นะคะโดยโซ่3 1 2 3พอ1คอลงไปในช่องแรกเนี่ย1ครั้ง นับโซ่3นี้ไปด้วยก็จะเป็น2หลักเห็นไหม ห่วงที่1นะคะเราจะลง นับโซ่3นี้ด้วยนะก็จะลงให้มันได้3หลัก โดยการทำพอ1คอคือ1,001ครั้งนะคะเมื่อได้3หลักแล้วมาห่วงที่2นับ1นับ2นับ3นะคะเราก็จะทำให้มันได้3หลัก เห็นไหมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น หลังจากที่เราทำ3หลัก2ห่วงนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำพอ1คอลงช่องถัดมา1ครั้งลงไปอีก1ครั้ง พอ1คอช่องถัดมา1ครั้ง2ครั้ง นะคะเมื่อครบ2แล้วก็ลงช่องถัดมา1ครั้ง2ครั้ง เมื่อครบ2ลงช่องถัดมา สรุปแล้วก็คือว่าเราจะลงพอ1คอ ช่องละ2ลักษณะของงานจะได้แบบนี้ นะคะจะมีอันแรกที่เราลงตรงนี้3เราจะถักวนมาเราจะเจอกันอีกครั้งตรงที่ตรงปลายๆนะคะตรงปลายๆนี้เนาะ ถักแบบนี้วนมาเราจะเจอกันอีกครั้งตรงปลายแถว ปลายเส้นเนี่ย ถักวนมานะคะ ถักไล่มา หลังจากที่เราถักนะคะเราถักมาจนถึงตรงสุดท้ายนี้2ช่องสุดท้ายเนี้ยเราจะต้องทำเหมือนกับ อันแรกที่เราเริ่มก็คือว่าเราจะต้องลงไปทั้งหมดกี่ห่วงคะ พอ1คอ ลงไปทั้งหมด กี่หลัก1หลัก2หลัก3หลัก เมื่อครบ3หลักแล้วก็ย้ายมาช่องถัดมา ลงไป1หลัก2หลัก3หลักนะคะก็เป็นอันจบแถว จบแถวเราจะต้องลงตรงนี้3หลักนะคะตรงนี้อันเริ่มก็จะต้องเริ่ม3หลักเพราะว่าไอ้ที่3หลักเนี่ยก็คือสาบเสื้อเห็นไหมมันจะคือสาบตรงนี้นะคะ อันนี้ครูจบใหม่ก่อน หลักสุดท้ายนี่ก็จะแทงลงมาในนี้แล้วกัน ในช่องโซ่ ช่องสุดท้ายเนี่ยนะคะ แทงลงมาให้มันสวยๆหน่อย ตกขอบ นะคะสรุปแล้วก็คือช่องสุดท้าย2ช่องนี้เราจะต้องลง3หลักหลังจากนั้นเราจะขึ้นแถวใหม่ให้เราโซ่3 1 2 3หันหลังกลับ พอ1คอช่องแรกนี่ไม่ลงเพราะเราแทงด้วยเราแทนด้วยโซ่3แล้วใช่ไหม เรามาลงช่องที่2เห็นไหม นะคะแล้วก็พอ1คอลง หลักถัดมา ลงหลักถัดมา ลงหลักถัดมา สาบเสื้อนี้นะคะจะต้องลงทั้งหมด ให้มันได้6หลัก นะคะอันนี้6หลัก หลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้น เราก็จะถักโซ่1พอ1คอลงหลักถัดมาตัวนี้ พอ1คอลงหลักถัดมาอีก นะคะลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้มองเห็นไหม นี่เราเริ่มตรงนี้ นะคะนี่เราเริ่มทำอย่างนี้ แถวที่2นะ สำหรับแถวนี้นะคะเราก็จะลงตรงหลักมันนะคะหลักที่ 1 หลักที่ 2 เมื่อครบแล้วก็โซ่1นะคะแล้วก็ลงหลักที่ 1 หลักที่ 2 เมื่อครบแล้วก็โซ่1ลงหลักที่ 1 หลักที่ 2 ตามด้วยโซ่1ลงหลักที่ 1หลักที่ 2 ตามด้วยโซ่1หลักที่ 1 หลักที่ 2 ตามด้วยโซ่1นะคะสำหรับแถวที่ 2 เราก็จะลงแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะเจอกันตอนที่เราจะถึงอีกด้านหนึ่งนะคะถักวนมานะเราจะเจอกันตอนที่เราจะถึงสาบเสื้ออีกด้านหนึ่งนะคะเราจะจบแถวด้วยกันเราถักวนมานะคะเราก็จะจบแถวนี้ด้วยกันโดยโซ่1ลงตรงสาบเสื้อมัน1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4สาบเสื้อมันจะมีกี่ขาคะ5 5แล้วก็6สาบเสื้อมันจะมีทั้งหมด6ขาเราก็ถักเรียงมาเลยนะคะลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้อันนี้แถวที่2เราก็จะได้งานแบบนี้เราจะมาขึ้นลายตัวเสื้อนะคะต่อไปก็จะเป็นการขึ้นลายตัวเสื้อเราจะขึ้นลายตัวเสื้อวีโอถัดไปนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวครูจะลงไม่ได้เนาะเจอกันวีโอถัดไปลายตัวเสื้อนะคะ